เล่าประสบการณ์เพื่อนชวนตีหม้อที่แมนดาริน EP 2 วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ครั้งก่อนนั่นแหละ ที่ว่าไม่หลาบไม่จำ ไม่เข็ดไม่หลาบ ขอซ้ำอีกทีหนึ่ง ของเพื่อนเรานะ คราวนี้ใช่ไหม มันชวนเราไปแล้วหล่าว แล้วว่าเหมือนเดิมป๊อกเลย แต่ว่าคนละเวลากัน วันนี้นั่นแหละ คราวนี้มันกินเหล้าเสร็จไรเสร็จ มันกินเหล้าเร็ว มันเคบเลย มันว่าสัก 4 ทุ่มมันไปแล้ววันนี้ 4 ทุ่ม นั่นแหละ ขับรถพีเซ็กคันเดิมไปเลย ของพี่เขาอีกคนหนึ่ง ยืมแล้วนะ มันว่าเอาไปทำธุระก่อน นั่นแหละนะ ขับพีเซ็กไป 4 ทุ่ม โอ้ย ถึงนู่น 4 ทุ่มครึ่ง แม่เอ้ย ใช่ไหม หน้าโรงแรมนะ คราวนี้นะ นั่งอยู่ 10 ถึง 15 คนเลย ไม่รู้จะเลือกใครเลยคราวนี้ เพื่อนมันแหลงมันว่า โอ้โห ท็อป คนท็อปๆ นั่งอยู่เต็มเลยคราวนี้ มันว่าหวานเจี๊ยบเลยมาร์คเอ้ย พันนี้เพื่อนนะ วันนี้มาไม่เสียเที่ยวเลยเพื่อนเอ้ย ไปเพื่อนไป ขึ้นไปกับเราไปสองคนไป นั่นแหละคราวก่อนนะ ที่ว่าพี่เขาให้เบี้ยใช่ไหม ที่ว่า 3,000 บาทนั้น มันว่า เอาตามาร์ค กูยังอยู่ 2,500 เลย มึงยัง 3,000 นะเพื่อนนะ สักทีตามาร์ค เอาลองตาเพื่อน เอาไป ไป ไป ขึ้นไปตา เลือกเลยมาร์คเอ้ย วันนี้ คนท็อปๆ คนเกรดดีๆ นั่งอยู่เต็มเลยมาร์ค จัดนะมาร์ค รออะไรเชอะไรอยู่อะ จัดขึ้นไปเลย นั่นแหละคราวนี้ใช่ไหม เราก็ไปกันเนี่ย ไม่ต้องเที่ยวท่าอยู่ รอท่าล้างทำไรอะ นั่งรอกับรถเครื่องรับจ้างอยู่สองคน นั่งคุยกับวินมอไซค์อยู่ ไม่รอแล้ว ไปดีวะ ไป จัดเลย ลองเลยคืนนั้น เพื่ออะไรวะ เจมแมวแจวเรือจริงที่ว่าเพื่อนว่า โอ้โห สุดยอดไปเลย ที่สุด กาเล้งเลยใช่ไหมอะ ตามที่มันว่าเลย จับมือใช่นะ นั่นเลยนะ แต่ว่าคราวนี้เพื่อนเรามันสั่นๆ ออกความประหม่านิดนึง เพราะว่าเจอคนสวยๆ นั่นเลย ถึงก็มาแหลงติดๆ ขัดๆ เลย เธอ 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 อยู่แบบนี้ ถึงมันไม่รู้เลือกใคร สุดท้ายมันก็เลือกได้ จูงมือไปกับเราสองคนขึ้นไปบนห้องพร้อมกันเลย นั่นเลยนะ ขึ้นชั้น 2 เสียเบี้ยหน้าเคาน์เตอร์ก่อน 500 บาท ค่าตั๋ว 450 ค่าห้อง 50 บาท เหมือนเดิมปกติเลยครับ พอเสร็จไรเสร็จใช่ไหม คราวนี้ก็เดินเข้าห้องไปเลย แต่ว่าของเราดีว่าผู้หญิงนั้นเขาพา เขาเลย เขายอมจูงมือเราเข้าห้องไปเลย แล้วว่าสุดยอดมากๆ อะ คือว่าน้อง น้องไม่ต้อง พี่ทำเองนะน้องนะ น้องอยู่เฉยๆ เลยนั่นไง ไปน้องอาบน้ำก่อน แต่ว่านะ อาบน้ำกับพี่อะไรเสร็จ อะไรเสร็จใช่ไหม ถอดเสื้อผ้านะน้องนะ ก็นั่นแหละ ตามคอนเซปต์เลย พอได้เสร็จอะไรเสร็จนะ ถึงเราก็ขอไลน์ขอไอจีเขากันเลย เพราะว่าความประทับใจในตัวพี่เขานั่นแหละ โอ้โห เราสุดยอดมากๆ คือเราประทับใจอะ ไปถึงของเรา เรียกว่า mission complete เสร็จเรียบร้อย เรียกว่าสุดยอดพันนี้เลยของเรา แต่ว่าของเพื่อนเรา มันว่า มาร์คเอ้ย เอาแล้วล่ะกู สุดท้ายเพื่อนเราก็กลับมาชอวอเหมือนเดิมนะครับนะ กลับมาเหมือนเดิมเลยที่หอ ถามมันอีกที เพื่อน รอบหน้ามึงเอาเลยไหม มันว่า เพื่อนเอ้ย พอว่านะเพื่อนนะ แต่ว่าเอาคิดดูอีกทีก่อนก็แล้วกัน ถึงเราบอกก็ mission complete เพื่อนชวนไปคราวนี้ แล้วว่าสบายใจแม่เอ้ย แล้วว่าเด็ดจริงๆ แมนดารินกาเล้งตรงๆ เลย แล้วว่าสุดยอดของเราประทับใจที่สุดแล้ว ที่ว่าจัดมาวันนั้นในคราววัน 500 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด แต่ว่าหวานเจี๊ยบ แต่ว่าหรอยไปเลย นั่นเลย